วันนี้จะพามาดูการรีดหลังคานะครับ นี่นะครับ ลักษณะการรีดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ รีดมาปุ๊บ พอรีดหลังคาเสร็จปั๊บมันก็จะตัดครับ ปุ๊บ พอตัดก็จะรีดออกมาเรื่อยๆ เราจะใช้ระบบหลังคาเป็นระบบ KLIP-LOCK นะครับ อันนี้ยาวกี่เมตรอ่ะ 40 อ๋อ